พิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนเพื่อเล่านะครับขั้นตอนในรายละเอียดในกรณีในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล กรณีที่มีผู้เสียชีวิตนะครับในเหตุไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยได้รับการประสานจากสภ.พลูตาหลวงนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ถูกส่งไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีแล้วทั้งหมด สิบสาม ราย โดยแยกเป็นชายเนี่ยเก้าราย แล้วก็เป็นหญิงเนี่ยสี่ราย ในทั้งนี้เนี่ยสภาพศพของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีการไหม้ไฟนะครับ ก็คือเอ่อในทั้ง สิบสาม รายเนี่ยพอจะดูจากใบหน้าเบื้องต้น พิสูจน์ได้ว่าน่าจะเป็นมีเอกลักษณ์แล้วก็มีชื่อนี้เนี่ยประมาณ สิบเอ็ด รายนะครับ ส่วน สอง รายเนี่ยในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าเป็นผู้ตายเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ซึ่งทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการในการตรวจพิสูจน์ต่อไป ณ ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ข้อมูลจากตอนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาในตอนนี้นะครับ รับทราบรับการประสานจากทางฝั่งนู้นเนี่ยว่าศพในร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะถูกส่งมาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา คาดการว่าจะมาถึงที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นข้อมูลโดยประมาณนะครับ แต่ว่าในในข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะมาหลังจากนั้นก็ได้ เมื่อศพมาถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในในภารกิจของสถาบันนิติเวชวิทยาเนี่ยก็คือ นอกจากจะหาสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ตายทั้งหมดแล้วนั้นเนี่ยเราก็จะจำต้องพิสูจน์เอกลักษณ์ให้ได้ว่าผู้ตายทั้งหมดเนี้ยเป็นบุคคลเหล่านี้จริงหรือเปล่า เพื่อที่จะนำนำร่างเนี่ยคืนไปให้ญาตินะครับ โดยในการทำงานของเราเนี่ยก็จะเป็นงานลักษณะบูรณาการ จะประกอบประกอบด้วยสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ และในกรณีที่จะต้องมีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล อาจจะต้องอาศัยข้อมูลทางทันตกรรม ก็จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรม ก็คือทันตกรรมเนี่ยเป็นคุณหมอฟันเนี่ยของโรงพยาบาลตำรวจ จะเข้ามาช่วยตรวจพิสูจน์นะครับในในเรื่องของพิมพ์ฟัน เอ็กซเรย์ฟัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากกลุ่มงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับ ถ้าศพมาถึงบ่ายนี้นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ใช้เวลาเอ่อไม่มีการดีเลย์มาก เราอาจจะพิจารณาทำการตรวจพิสูจน์ภายในวันนี้เลยนะครับ